สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันอีกแล้วเด้อกับช่อง Nanny Channel นะคะ แลงๆเฮาก็สิพาไปเอาปลาข่อนห้างก็เกี่ยวเขา แล้วไร่หนึ่งไร่ข้างหลังเหลือไร่นี้เด้อค่ะ ไร่นี้ 4 โมงแลงแล้วเด้อ เฮาสิพากันไป เบิ่งปลาข่อนไปเอาปลาข่อนกันค่ะเดี๋ยว จะกลับกล้องให้เบิ่งบรรยากาศยามแลงเลยค่ะเด้อ นี่คือบรรยากาศโอ้ เสียงปลาข่อนบักหลายหนึ่ง โอ้นกกระไร บรรยากาศยามแลงของเราเด้อค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะวันนี้ ปลาข่อนกระไร เขาบ่ได้เกี่ยวอยู่ เขาเบอร์รี่เด้อค่ะเด้อ มันเลยเกี่ยวหลากว่าหมู่ โอ้ยปลา มาแต่ไปเอาละปลาข่อนเด้อค่ะ เราสิมาเอาปลาข่อนอยู่หม้องนี้เด้อ นั่นคือ คนมาลักปลาข่อนของเรามื้อนี้ <laughs> โอ้เขาก็งามค่ะอันนี้คือข้าวเบอร์รี่เด้อค่ะ ข้าวเหนียวเบอร์รี่ได้ ข้าวเหนียวแดง งามคักงามแน่ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไป ตอนเอาปลาข่อนเด้อ ถึงแล้วค่ะ ตรงที่เราจะมาเอาปลาข่อนเด้อ โอ้ย ตายไปละ สิเอาตายไปแล้ว เมืองพี่น้อง โอ้ย เก็บใส่บัว ลืมเอา โอ้ย ปลาข่อน อ้าว โอ้บ่คิดว่าน้ำมันสิ บกเร็วเนาะปลาดุกน้อยก็มี มึงเนี่ย พุ่นน่ะ อู้ เอาจั่งใดมึงตัวตายก็มี บู๊ หลายคักพี่น้อง พุ่นน่ะ เอาจั่งใดล่ะจั่งสิเบิดนี่มาเอาซอยแหน่ บ่เบิดเด้นี่ เอาจั่งใดจั่งสิเบิดนี่ โอ้ย ตัวนี้ตายก็มี มาเอาซอยแหน่นาย
โอ้
คนเก็บปลา ปลาข่อน ใช้ได้ซ้ำได้ละยังมาดู
โอ้โห
ได้เครื่องกระคู่ละ เครื่องบัว หลายแห้ง
เศร้าเศร้าเลย
ปลาข่อน
อืม
คนมาเอาปลาข่อนค่ะ
ตัวใหญ่จะไปใช้เบ็ดตัวลงน้ำได้บ่ตัวใหญ่เมื่อไหร่เห็นปลาคอซ้ำนิ้วโป้นี่
ใหญ่หรือบ่นะ
อ้ายก็ตึกลงน้ำ ตึกใหญ่ก็ตัว
หลายคักเนี่ย ที่เต็มละ อันนี้ก็สิเป็นอีกหมองหนึ่งเฮาพาปลาเขามาหา เบิ่งปลาข่อนก่อน ไล่ก่อน มีไหม อันนี้ ปลาข่อน เดี๋ยวสิ มาน้ำเป็นหยัง ก็ มีบ่ บ่น่าจะมีนะ แต่ว่าเละ ห่วย มันคือดินหลุดแล้วบัด ห่วย ตายห่า เออ เออ เดี๋ยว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  อันนี้หูอีหยังนี่
อู้หมดก่อน
เสียงปลาบ่อนท่าล่ะ เออ โอ้ นี่ ได้ยินบ่ เสียงปลา เดี๋ยวเราสิมาเอาหม้องนี้กัน ท้ายน้ำมันแห้งก่อนข้างในอีก บวกหนึ่ง ปลาแดน แต่ว่าหนาแห้งง่ายนะ โอ้อยู่พุ่นอีก ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ ประมาณ5 โมง 5 โมงแลงแล้วจ้า ปาดเป็นไง ปลาข่อนไปเอามาในหันนี่ เอามาชำระล้าง บืน
โง่ปลาน้อยไปเลย
โอ้ขันหยานก็อย่าไปเฮ็ดมันนะ
อืมบ่ได้ย้านดอกย้านมันตายคือจับแฮง
โอ้ขนาดบ่บ่ได้นี่ เอามาบ่ทันได้เบิดได้นี่ เนี่ย โอ้
เน่าไป
แยนไปหอดหูเด้อ
ฮะ
ซ้ำปล่อยนะแม่
โดดอ้าว เอามาตรง
เนาะ
เอาไปฝังไว้
โอ้ข้าสันขอจบคลิป เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันมื้อแลงเทื่อได้มาใส่เบ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง